Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow. Moving with the motion, follow.
สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาให้ดูเกมที่ผมโดนย้ำเลนแบบหนักมากนะครับ เรียกได้ว่าแทบจะไม่ได้เล่นเลยนะครับ คือต้นเกมเข้ามาแต่เลนผมเลนเดียวเลยนะ โดยเฉพาะเลน่านี่ตัวดีเลย คือเขาไม่เคยไป gank carry เลยนะ ก็เกมนี้เนี่ยผมยืนเฉลยกับเรียวมานะครับ แต่ก็จะออกมาเท้าก่อนเหมือนเดิมนะครับ จะเอามากันเพนนะ เพราะว่าเพนเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ skill แล้วก็ตีธรรมดานะครับ รองเท้าเกราะมันจะลด damage จากการโจมตีปกติ 15%นะครับ เวลแรกผมยังไม่อยากจะ trade เท่าไหร่นะ เพราะว่าตัวเขาโหดมากนะ แต่เขาพุ่งมางี้ผมก็ skill ต่อนิดหน่อยนะครับ ผมไม่อยากเดินกลับไปตรงๆเพราะว่าผมกลัวโดน stun นะ โอ้โห แล้วอันนี้เขาเดินเข้าป้อมมาจะเก็บเลือด ผมลำไป3ดอก โหแล้วเรียเขามาตอนไหนผมไม่ได้ดู ก็เลยเสีย first blood ไปเลยนะ เกิดมาก็ต้องมาทำ wave นะครับ โอ้โห แล้ว map มืดอย่างนี้ เอาจริงๆช็อตนี้ผมรู้นะว่าเขาจะมา gank ผมแน่นอน แต่ผมอยากได้ creep จัดเลย คือมันจนน่ะ ก็ต้องยอมเสีย flick ไปนะ แต่ได้ creep มา2ตัว ก็คุ้มอยู่แหละมั้ง พยายามสังเกต map ตลอดนะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าเขาจะขึ้นมา gank เราไหมนะครับ เพราะเพื่อนเราก็ไม่ได้บอกตลอดเวลานะ อันนี้ผมเห็นแล้วว่าเขาจะมา gank ผมแน่นอน แต่ผมแบบอยากได้ creep อะเฮ้ยมันจนเกินว่ะ ผมเลยว่าผมอยากจะลองพยายามเคลียร์ creep สักหน่อย ผมหิวตังค์อะ โอ้โห แล้วโดนเพนพุ่งยัดเลยละกัน ไม่รอดครับ แล้วเพื่อนเราก็ได้มังกรไปครับ เพราะว่าเขามันอยู่กับเราเยอะเกินอะ เกิดมาก็มาทำ wave นะครับ อันนี้คือผมเห็นเดี๋ยวมาอยู่ตรงกลางนะ ผมเลยขึ้นมาเก็บมังกรเล็กนะครับ หาตังค์มาทางชีวิตสักหน่อยนะ แล้วเพื่อนเขาติ๊กบอกข้างบนรัวๆเลย ผมว่ามันมาแน่นอน ผมไม่อยู่ละ ไปดีกว่า หาอะไรทำ อยู่ไปก็ตายอยู่ดี อันนี้ผมเดินมุดมาดักพุ่มแมวขวานะครับ อยู่ใกล้ๆเพื่อนไว้เผื่อเกิดอะไรขึ้น เพื่อนจะได้ช่วยเราได้นะครับ แล้วคิล่าผมเดินไปตรงนั้น โดนเขาดักครับ ผมเลยเดินไปช่วยนะ แล้วเพเขา skill หมดละ ผมเลยยัดเลยละกัน ได้เพมา1ตัวนะครับ แล้วก็ลิเลียเขา skill หมดแล้วนะ ผมเลย flick เล่นต่อเลย แต่แล้วมาเขาก็ตายแทนไปนะ แล้วทุเรนผมไหล แต่ก็ประมาทไม่ได้นะ เพราะว่าลิเลียเนี่ยเขามี skill หลบ ulti ของทุเรนนะ คือเขา combo เดียวทุเรนเราก็ตายละ โอ้โหเรียบร้อยครับตัวเลนผมไม่ไหวกับลิเลีย เขาเล่นดีจัดเลย รีเสร็จก็มาทำครีมนะครับ แล้วผมก็จะมาเก็บมังกรเล็กด้วยเพราะว่าเรียวมาเขาเพิ่งเกิดนะครับ อ๋อแล้วเขาเดินมาทำไมเนี่ย ผมเลยเปิดก่อนเลยแล้วกัน ก็ลำไปครับเรียวมาเสียแข็งละ แล้วเพนมาด้วย เรียวมาตายไปหนึ่งตัว แล้วเพนไปต่อเลยเพื่อน ก็เก็บสองนะครับ โอ้โหแล้วเดินเข้าพุ่มมาจ้าเอกกับลิเลียโดนโป๊กเจ็บไป ก็กลับมาเก็บเลือดหลังป้อมนะแล้วก็มาเคลียร์ creep ต่อนะครับ แล้วจิ้มป้อม steal เลือดไปหนึ่งอันไปละจ้า โอ้โหแล้วลิเลียมาอีกละ ผมเบอร์ติแล้วก็เดินออกมาเลย ไม่อยากสู้ละ มันสู้ยากนะลิเลีย มันผิวจัด โอ้โหแล้วดูจาก map ไอ้สองตัวนั้นมันขึ้นมาอีกแล้ว โอ้โหแล้วผมพลาดอะโดนเลยมา skill เจ็บไป แล้วเพนเขาว่าปิดหลังด้วยนะครับผมเลยว่าจะเคลียร์ creep สวนไปเลยแต่แม่งเคลียร์ไม่ทันละตายก่อน แล้วโดนเวทป่าไปด้วยนะครับ โหเราไปเลยผมโดดมาแต่ skill ไม่โดนเลย ตัวเพนไม่ตายด้วย ผมก็งงว่าเขาดาวไปเลยมาทำไมนะ เขาดาวมาชนต้นไม้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน อ๋อแล้วผมลืมบอกว่าเกมนี้เนี่ยผมจะออกเป็นกันเวท2ชิ้นเล็กก่อนนะแล้วก็ขึ้นเป็นลด cooldown นะครับแล้วก็ค่อยมาขึ้นเป็นทอยนะ เพราะว่าผมจะเอามากันลิเลียกับเพนนะต้นเกม เคลียร์กลางเสร็จผมก็จะมายืนดักตรงนี้นะเพื่อมารอเคลียร์ creep บนนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยบนก็ต้องมีคนทำอยู่แล้ว นี่ไงเพมาทำละ แล้วก็มาเคลียร์ creep ครับ เมื่อกี้เนี่ยทีมเขาโผล่แล้วนะผมเลยเดินตัดไปน้ำไปเลยนะครับ ได้ทอยแล้วก็ขึ้นเป็นดาบลด damage นะครับ ผมจะไม่ค่อยขึ้นของเกาะเยอะนะเกมนี้เพราะว่าเรียวม้าเนี่ยตัวมันไม่ค่อยแรงนะ แล้วเอลสู late game เนี่ยมันจอเกาะ 100% นะ ผมเลยคิดว่ามันไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่เกมนี้ แล้วตรงกลางเหมือนจะมี fight เกิดขึ้นนะ อีลินผมโดนเพนโดดตายเลย ผมไปไม่ทันนะก็เลยมาดันบนแทน ก็ได้ป้อมบนมาครับ และตรงกลางเหมือนจะมีประเด็นอีกแล้ว โหคิล่าโดนซูมไปคมจัดเอลสุ แล้วผมเดินมาปิดแล้วเพื่อน ต้นไม้พุ่งไปละผมเปิดต้นไม้เลยแล้วกัน แล้วก็ผมปาดอกโดยเอลสุนะ ฟิกไปต่อโหแต่ปาดอกไม่โดนนะดิ จบละ เกิดมาก็มาเคลียร์คลิปล่างนะ แล้วเลี้ยวมาเขาอยู่ป่าแดงนะครับ แล้วโดนดักตอดนะครับ โหเจ็บจัด รีเลย แล้วก็เหมือนจะมีประเด็นเกิดขึ้นนะ ต้นไม้ flick ไถ แล้วตบสวยจัด ช็อตนี้ผมจะกด flick แต่แม่งไปโดน recovery โอ้โห แต่ก็ได้อยู่ ลิเลียตายนะ ผมเจ็บแล้ว ถอยเลยแล้วกัน แล้วเอลสู cover เขา flick มาเก็บทีมผมได้2ตัว รีเสร็จก็มาทำ wave นะครับ แล้วเล่นกลางเหมือนจะมีเรื่องอีกแล้ว เวเลสผมโดนนะ แล้วเพนโดดมา ผมลืมเดินออกไปขัด ulti เพื่อนนะ ประเด็นผมไปตายเลย โอ้โห แล้วแบบนี้ไม่น่ากันไหวว่ะ เขาเยอะเกินอะ เวเลสผมโดดเข้าไป ผมแปะโดนเอลสูนะ เก็บเอลสูมาได้ครับ แล้วก็มาเคลียร์ dark เลนล่างนะ ผมจะออกเป็นฟอสเคฟต่อนะ แล้วก็จะขึ้นเป็นตัดเลือดต่อนะครับ เพราะว่าจะเอามาตัดเลือดต้นไม้กับเลียวมานะ โอ้โห เราเวเลสโดนเปิดอีกละ ไม่รอดครับ ผมจะยังไม่เดินเข้าไปตรงๆนะ เพราะเมื่อกี้ผมเห็นเพนโดดมา แล้วเพนเขา skill หมดละ ผมลำเลยแล้วกัน ลำต้นไม้ต่อครับ แบบนี้ไม่รอดครับ แล้วก็แวะเก็บ creep ป่าสักหน่อย แล้ว blue ขึ้นพอดี ผมไปตัด blue ก่อนแล้วกัน แล้วเขาเดินมาทำไมเนี่ย flick แหละ แบบนี้ไม่รอด เมื่อกี้เขามั่นใจว่ามีเงินแล้วน่าจะสู้ได้นะ แต่ก็โดนลำล่วงไปก่อนครับ ก็ได้ป้อมกลางมาครับ แล้วก็มาเอามังกรต่อครับ เหมือนว่าทีมเขาเริ่มจะมาละ เตรียมใส่เลย แล้วผมแปะโดเรียวมานะ ได้เรียวมามา1ตัวครับ แล้วก็เก็บโลเขามาได้1ตัวนะ ช็อตนี้น่าจะจบบ้านได้เลย ผมขออนุญาตไปรีก่อนแล้วกัน เรียบร้อยครับ ลิเลียเขาตายแล้ว แบบนี้น่าจะ GG เลย เรียบร้อยครับ บอกเลยว่าเกมนี้ผมสะใจจัด คือต้นเกมมันโดนย้ำทั้งเกมเลยอะ กว่าจะได้เล่นก็ปาไปกลางเกมละ ก็เป็นดาวที่131นะ ได้คะแนนอันดับ1มาครับ บอกเลยว่าต้นเกมโคตรจะทรมาน ก็จบกันไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ ไว้เจอกันครับ